Titanic ล่ม แต่บริษัทประกันไม่ล่ม รู้ไหมว่าดีลประกันฉบับนี้มีมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านปอนด์ ใครรวยใครเจ๊ง มาดูกันค่ะ Titanic นะคะ เป็นเรือสำราญที่ใหญ่โตอลังการที่สุดในยุคสมัยนั้นเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าที่สุดเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าหลายๆคนนะคะ ก็จะไม่มีใครพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการประกันเลยนะคะ จริงๆแล้วเรือลำนี้เขาทำประกันไว้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งมูลค่าประกันของเรือเนี่ยมีมูลค่ามากถึง หนึ่ง ล้านปอนด์เลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะย้อนกลับไปดูเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับ Titanic นะคะ ว่าข้อมูลเรื่องของ Titanic เนี่ยสามารถที่จะให้เราเนี่ยนำมาใช้วางแผนอะไรในอนาคตกันได้บ้างค่ะ เรือ Titanic นะคะ มีมูลค่าประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ค่ะ แต่ณวันที่เรือ Titanic เนี่ยก่อนออกเดินทางอะค่ะ เขามีการทำประกันไว้นะคะ เพื่อที่จะใช้ประกันเนี้ยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าการที่เรือล่มกลางทะเลค่ะ แต่ว่าไม่นับรวมถึงเรื่องของการเกิดจลาจล หรือว่าการจงใจทำร้ายทำให้เรือล่มค่ะ ประกันฉบับนั้นนะคะ ถูกทำโดยบริษัทที่ชื่อว่า Lloyd's of London ค่ะ และมีพันธมิตรกับ Lloyd's of London อีกประมาณ หก บริษัทนะคะ ในการร่วมรับผิดชอบเรือ Titanic ค่ะ ซึ่งประกันที่เรือ Titanic ทำไว้เนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านปอนด์ค่ะ บริษัท White Star Line คือบริษัทที่ทำเรือ Titanic ขึ้นมานะคะ แต่ว่าเรือ Titanic เนี่ยมีมูลค่าประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ บริษัท White Star Line เขาได้ทำประกันไว้ประมาณ หนึ่ง ล้านปอนด์ค่ะ จึงทำให้ได้รับเงินค่าชดเชยจากการที่เรือล่มกลางทะเลในครั้งนั้น แต่เงินชดเชยนั้นก็ไม่มากพอเท่ากับมูลค่าของเรือค่ะ เพราะฉะนั้น White Star Line ยังคงขาดทุนอยู่ประมาณ หกจุดห้า ล้านปอนด์นะคะ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ ส่วนบริษัทประกัน Lloyd's of London และอีกบริษัทชั้นนำอีกประมาณ หก ที่นะคะ ก็จะต้องจ่ายมูลค่าของประกันครั้งนี้นะคะ เต็มวงเงินค่ะ คือประมาณ หนึ่ง ล้านปอนด์ แต่เนื่องจากว่า Lloyd's of London ไม่ใช่ที่เดียวในการรับภาระนี้ เพราะเขาได้กระจายความเสี่ยงของประกันเนี่ยไปอีก หก บริษัท จึงทำให้ทุกบริษัทนะคะ เกลี่ยความเสี่ยงพอๆกันค่ะ จึงทำให้มูลค่าของบริษัทประกันไม่ได้แย่ลงมากนักค่ะ แต่คนที่เป็นผู้เสียหายที่แท้จริงจากเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็คือครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตค่ะ และบริษัท White Star Line ก็เกิดความเสียหายทางชื่อเสียงอย่างรุนแรงนะคะ จึงทำให้เกิดปัญหาธุรกิจในช่วงนั้นเช่นกันค่ะ บทเรียนเรื่องจาก Titanic นะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้บทเรียนหลายๆอย่างเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราควรจะต้องกระจายความเสี่ยงค่ะ เฉกเช่นเดียวกับบริษัท Lloyd's of London นะคะ ที่เขากระจายความเสี่ยงเรื่องของความเสี่ยงภายในด้านประกันกับเรือ Titanic ค่ะ ไปกับบริษัทอีก หก บริษัท ทำให้เมื่อเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยบริษัทไม่ได้มีความเสียหายที่รุนแรงมากค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อย่าประเมินเรื่องต่างๆเนี่ยต่ำเกินไปค่ะ เหตุการณ์ที่มองว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราแน่ๆ อาจจะเกิดขึ้นกับเราในเร็ววันก็ได้นะคะ อย่างเช่นเรือ Titanic ค่ะ เรือ Titanic นะคะ เคยถูกการันตีนะคะว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม แต่สุดท้ายแล้วพอเรือแล่นออกไปไม่นาน ก็เกิดอุบัติเหตุจนทำให้เรือล่มในที่สุดค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือประกันเนี่ยมีไว้เพื่อลดความเสียหายค่ะ แต่ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เรารวยนะคะ การที่เราซื้อประกันนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันความเสี่ยงค่ะ การป้องกันความเสี่ยงนี้จะมีผลก็ต่อเมื่อเราได้ใช้ แต่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่อยากจะใช้มันถูกต้องไหมคะเฉกเช่นเดียวกับการทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพในปัจจุบันค่ะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยลดความเสี่ยงในเรื่องของการเงินของเราได้ แต่ไม่ใช่ทางลัดไปสู่ความมั่งคั่งค่ะ โศกนาฏกรรม Titanic นะคะทำให้เราได้เรียนรู้หลายอย่างค่ะ ในเรื่องของการที่ถ้ามองกลับมาที่ตัวเรา เราควรจะต้องทำอะไรเพื่อที่ป้องกันความเสี่ยงของตัวเองได้บ้าง เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยไม่มีเหตุการณ์อะไรที่สามารถการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยแบบเนี้ยไปได้ตลอดชีวิตนะคะ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ที่ประกันเนี่ยได้ช่วยชีวิตของคุณไว้หรือยังคะ?